เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะได้ความรู้กันไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาจารย์เข้าสายแล้วนะคะเชิญค่ะอาจารย์รันคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
อ่าตอนนี้ อ่าตอนนี้อาจารย์ติดธุระอยู่เนาะเลยไม่ได้เข้ารายการอยู่ที่จังหวัดอะไรคะตอนนี้
<coughs> ครับผม อยู่งานพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ จังหวัดสระบุรีฮะที่วัดแปดอาวัดหลวงพ่อผันครับ
อ๋อ
วัดหลวงพ่อผันนั่นเอง
ค่ะ อ่าขออนุโมทนาบุญด้วยกับอาจารย์นะคะ
ครับ ครับผม
อ่า
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็อาจารย์ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของหลวงปู่กูวัดอินใช่ไหมอาจารย์พิมพ์เจ็ดชั้นหูติ่งถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันไม่เป็นไรนะไปดูย้อนหลังกันได้ในเพจ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Facebook หรือว่าใน YouTube นะอาจารย์
ครับ
ค่ะตอนนี้ภายในงานบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ฝนตกครับฝนตกนิดหน่อยนะแต่ว่าผู้คนเนี่ยล้นวัดเลยนะครับ
อืม โอ้โหนะเขาเข้ามางานกันตั้งแต่กี่โมงอาจารย์มีต่อเนื่องไปถึงกี่วัน
มางานตั้งแต่มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วครับ
มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ใช่ครับผมเกจิในพิธีก็มีเยอะแยะเลยมีหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่อาจารย์เด่นดวงหลวงพ่อจักรวัดชุ้งนะครับท่านอาจารย์ดีเลกวัดหนองทรายโอ้ยเยอะแยะเลยนะครับเก้ารูปนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ นะคะอ่ะตอนนี้นะคะส่งข้อความมาได้นะคะใน เอส เอ็ม เอส สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตอนนี้เสียงจริงอาจารย์รันมรดกไทยนะคะมีคำถามมาคำถามแรกเลยค่ะอาจารย์คะเหรียญเสมา
ครับ ครับ ครับ
ยี่สิบห้า ศตวรรษราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
เสมา ยี่สิบห้า ศตวรรษถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำก็อยู่ประมาณ ห้าแสนบวกลบนะครับ
เท่าไหร่นะคะอาจารย์
ห้าแสนนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำนะแต่ถ้าถ้าเป็นเนื้อเงินเป็นเนื้อเงินก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปดหมื่นแสนหนึ่งครับแต่ถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้ายังอยู่เจ็ดร้อยห้าหกร้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อก็ลดหลั่นกันไปตามรุ่นแล้วก็ตามเนื้อ
ครับ
นะคะอ่ะมีแฟนคลับเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วนะคะพี่จำลองก็มาแล้วพี่จำลองวันนี้อาจารย์ไม่ได้เข้ารายการนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเสียงจริงนะคะพี่จำลองคะแล้วก็คุณพิสุทธิชัยบอกว่าอาจารย์ถ่ายภาพถ่ายลพบุรีอ่ะภาพถ่ายเกี่ยวกับหลวงพ่อเกษมเท่าไหร่คะอาจารย์
ครับ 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 รูปถ่ายหลวงพ่อเกษมเนี่ยถ้าเป็นรุ่นแรกนะครับแพงนะครับอยู่หลักหมื่น
หมื่นกลางหมื่นต้น
ครับ หมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางๆครับ
อ่านะคะคุณพี่สุทธิชัยบอกว่าอาจารย์อ่านไลน์ด้วย
ครับ อ๋อได้ครับได้ครับพอดีช่วงนี้งานเยอะนิดนึงพี่เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวทยอยอ่านให้นะครับ
ค่ะ อ่าแล้วมีอีกท่านหนึ่งสวัสดีอาจารย์นะคะคุณสอนบอกว่าอาจารย์ไลน์อะไรครับไม่เห็นอ่านเลย
อาร์ ยู เอ็น หกเก้าหกเก้า จะมีคนอ่านทุกวันเลยนะครับ
ค่ะนะคะหรือไม่ก็ Memory เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ไว้ก็ได้ ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะขึ้นเองนะคะอ่ะคำถามจาก
ครับผม
เอส เอ็ม เอส นะคะตอนนี้เปิดสายค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร พิมพ์เสียนล้นซุ้มเสมาค่ะอาจารย์
หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเพชรสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหลวงพ่อเพชรสวยๆก็อยู่ห้าหมื่นบวกลบนะครับ
อ่ามีสี่เหลี่ยมแล้วมีอย่างอื่นด้วยเหรอคะอาจารย์ทรงอื่น
นี่ก็มีเหรียญจอบเหรียญอะไรครับ
ราคาเป็นยังไงคะต่างกันเยอะไหมคะ
จอบใหญ่จอบเล็กฮะ อ่าถ้าเป็นจอบใหญ่ก็แสนแสนแสนเจ็ดแสนนะครับ
อืมแสนเศษๆนะคะคุณนันทวัฒน์มาแล้วสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้นะคะเป็นเสียงอาจารย์รันมรดกไทยฝากข้อความไว้ได้นะคะในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิหรือว่าทาง เอส เอ็ม เอส สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวก็จะไล่อ่านไปด้วยคุณพี่ชัยวัฒน์ก็มาแล้วพี่ตู่ลันทรายนะอาจารย์ฝากสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับทุกท่าน
นะคะ อ่าอาจารย์แล้วในงานตอนนี้เนี่ยเขาจะมีประกวดพระอะไรยังไงด้วยไหมคะอาจารย์
ให้เป็นเป็นเป็นงานพุทธาภิเษกพระนะครับ
อ๋อเป็นงานพุทธาภิเษก ค่ะ
ครับ
หลังจากนี้อาจารย์เดินทางไปไหนต่อป่ะคะ
หยุดวันพรุ่งนี้หนึ่งวัน
อืม
นะครับแล้วก็เดินทางไปพิจิตร
ค่ะ
มีงานประกวดพระที่พิจิตรนะครับต้องต้องเดินทางไปร่วมงานแต่ว่ากฐิน
อ่า ค่ะ
กฐินวัดวังน้ำเย็นเนี่ยไม่น่าจะได้ไปนะเพราะว่ามันชนงานพิจิตรนะครับ
อืม อือฮึค่ะ
วันอาทิตย์พอดีเลยเออ
อ่ามีคำถาม
ไม่น่าจะได้ไปน่าจะอยู่พิจิตรครับ
ค่ะมีคำถามจาก เอส เอ็ม เอส มาค่ะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงรุ่นแรกคอสามเส้นนะคะ
ครับ อยู่หลักแสนเศษๆนะครับแสนต้นๆครับ
อืมอันนี้อันนี้ราคาขึ้นหรือลงคะอาจารย์
ก็ราคามาตรฐานเลยนะครับอยู่แสนต้นๆหนึ่งแสนสองแสนสามแสนแล้วแต่ความสวยนะครับ
มาตรฐานอยู่แล้ว ค่ะนะคะอ่าคุณพี่เก้าพูนถามบอกว่าสมเด็จด้านหลังมีรูปงูหลวงพ่ออะไร สู้รางหรือเปล่า
สมเด็จมีรูปงูมีรูปงูอยู่ข้างหลังก็ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าคุณนอนะครับ
เจ้าคุณนอ
อ่าน่าจะเป็นเจ้าคุณนอครับ
อ๋อคือ
หลังตรงอ่างพวกนี้
อ่าคือจริงๆแล้วมีมีรูปอื่นๆด้วยหลายหลายรุ่นไหมอาจารย์
เกจิอื่นเกจิอื่นไม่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 รู้เหมือนกัน
อืมนะคุณพี่วรวรรณมาสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเสือเพ่นนะคะสิบหนึ่งเจ็ดอัปปาก้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดอัลปาก้าตอนนี้ราคาก็อยู่แสนเศษๆนะครับ
ค่ะคุณ
ราคาลงนะอ่าลงมาเยอะเลย
อ่าค่ะคุณโบ๊ทนะคะถามว่าอาจารย์มีชินราชหลวงปู่เผือกให้ชมบ้างไหมครับ
เออยังไม่มีเลยนะครับ
ยังไม่มี หลวงปู่
ใช่เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวถ้ามีจะเอามาออกรายการให้
อ่า หลวงปู่เผือกนี่ราคามีกี่เนื้อนะอาจารย์
หลวงปู่เผือกนะครับถ้าเป็นพวกตระกูลขุดสะเป็นพวกอะไรแพงนะครับแพงหลายๆแสนนะครับ
อืม ค่ะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับเนื้อแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ ใช่แล้วแต่พิมพ์นะครับบางพิมพ์ก็หลักหมื่นนะบางพิมพ์ก็เป็นล้านนะครับ
อืม โอ้โห ถึงล้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ขุดสะพวกนี้แพงครับ
รุ่นไหนอาจารย์ถึง
สวยแชมป์เลยถึงล้าน
รุ่นไหนคะถึงล้านเนี่ย
ขุดสะครับขุดสะ
ขุดสระ อ่าขุดสระถึงล้านนะคะ
ใช่ ครับ
อ่า ตอนนี้นะคะยังคงเปิด เอส เอ็ม เอส ให้พูดคุยกันนะคะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาได้นะคะ ในเพจ Facebook นะคะพระเครื่องสุวรรณภูมิ
ครับ
พี่ตู่ลันทรายฝากบอกอาจารย์รันนะ บอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
โอ้ช่วงนี้อาจารย์มี plan เดินทางเยอะมากๆเลยนะสุดสัปดาห์นี้
ใช่ใช่เดือนนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่อัดแน่นนะครับอัดแน่นด้วยด้วยการเดินทาง
อ่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถามต่อ
นะ
ขอคำถามนี้ก่อน เหรียญถวายภัตตาหารหลวงพ่อสด สองห้าศูนย์ห้า ค่ะอาจารย์
เหรียญถวายภัตตาหารหลวงพ่อสดใช่ไหมครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็อยู่แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
นะแต่ถ้าเป็นเป็นเนื้อเงินสวยๆก็ห้าแสนนะครับ
อืม นะคะก็ตามสภาพเหมือนเดิม
ครับ
อาจารย์คะ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้อาจารย์มี
ใช่
plan เดินทางไปไหนบ้างคะ เผื่อลูกศิษย์จะไปแวะเจออาจารย์บ้าง แล้วก็เอาพระเครื่องให้ได้ดูบ้างได้เช็คหน่อย
ก็อาทิตย์นี้ไปสิบเอ็ด สิบสองใช่ไหมครับอยู่ที่จิตรนะ
พิจิตรนะคะ
อ่าแล้วก็สิบเจ็ดเนี่ยอยู่ท่าสะแบงแล้วอยู่ร้อยเอ็ด
อืม ค่ะ
สิบเจ็ดไปร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็
สิบเจ็ดร้อยเอ็ด
ยี่สิบสี่ไปอุดร
ยี่สิบสี่ ไปอุดร
อ่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยอยู่อุดรเลยนะครับ
ค่ะ อ่า
อ่าแล้วก็น่าจะว่างน่าจะว่างสักวันหลงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเพราะว่ายังไม่มีคิวลงเข้ามา
นะคะ ก็โทรติดต่ออาจารย์ไว้ก่อนก็ได้
เออ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เมมโมรีเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ไว้ได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วเผื่อแบบถ้าอยู่ในเส้นทางไหนเนี่ยลองโทรถามอาจารย์สอบถามดูว่าเส้นทางนั้นน่ะได้ผ่านตรงนั้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
เผื่อจะได้นัดเจอมี พระสวยๆงามๆเนี่ย
อืม
แต่ยังไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่า อาจารย์ยินดีที่จะตรวจเช็คให้นะคะ แล้วก็ยินดีรับเช่าด้วย ถูกไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ มีคำถามต่อค่ะของคุณเก้าภูมินะคะ รูปหล่อพ่อเดิม มีชอช้าง ที่สังคตินะคะ ออกวัดไหน
น่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อน้อยนะครับ
อืม
ครับ
ยังไง หลวงพ่อน้อยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับผมหลวงพ่อน้อยเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์สายตรงเลยของหลวงพ่อเดิมนะครับ
อ่า แล้วราคาเท่าไหร่คะ
ราคาไม่ค่อยแรงครับช่วงนี้ยังอยู่พันต้นๆนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ อาจารย์จำ จำรูปที่ส่งให้อาจารย์ดูได้ไหมคะ ที่มีคนส่งให้ดูแล้วล่าสุดอาจารย์ตีราคาออกมาแล้วนั่นน่ะ อันนั้นน่ะเป็น เป็นรุ่นอะไรอาจารย์พอจะตีได้ไหม นั่นคืออะไรนะ หนูก็เรียกไม่ถูก
ท้าวเวสเหรอ
อ่า ท้าวเวส ท้าวเวสเป็นรูปหล่ออะ
ผมก็ไม่รู้นะผมรู้ไม่ไม่ไม่รู้ว่าออกปีอะไรแต่ว่าเห็นงานเขาผมว่างานเขาสวยนะ
สวยค่ะ หนู หนูก็เห็นภาพอยู่
อืม
แล้วเขาบอกว่าอยู่ประมาณได้ปีสองปีเองอาจารย์
ครับ ก็น่าจะเมื่อสองสองปีที่แล้วมั้งครับเป็นงานพุทธศิลป์แต่ผมว่าเอ๊ะศิลปะก็ก็โอเคก็สวยดี
ค่ะ งามเลย
ปกติก็จะไม่ค่อยซื้อภาพใหม่นะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าเห็นเห็นเห็นเขารูปแบบเขาสวยดีอ่ะก็เอ๊ะน่าจะมาบูชาได้อืม
ค่ะ อย่างนี้เนี่ย
อ่ะ
ถึงแม้ว่าณตอนนี้เนี่ยกระแสลดลงเหมือนกันนะอาจารย์ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ถือว่ามีราคาไหม
ใช่ใช่กระแสกระแสกระแสลดลงไปเยอะเลยนะครับ
อืม เนาะ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อจง พิมพ์รัศมีค่ะอาจารย์ราคาเท่าไหร่คะ
อยู่หลักพันจนถึงหมื่นเศษครับ
อืม หลักพันถึงหมื่นเศษๆแสดงว่าก็
ครับ
พันกว่าๆไปจนถึงหมื่นเศษ
ใช่แล้วแต่สภาพครับ
ๆอืม นะ เป็นพระผงนะ อ่า มีคำถามต่อนะคะ คุณไพบูลย์ถามบอกว่า เหรียญไพรีพินาศปีสองหนึ่งพิมพ์ใหญ่พ่อคงวัดสับพรส สภาพเนี่ยประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ว่า น่าจะอยู่หมื่นบวกลบนะครับ
หมื่นบวกลบนะคะ
ใช่
อ่า
ครับ
คุณนันทวัฒน์บอกว่าอาจารย์เดินทางไกลเนี่ย เดินทางปลอดภัยเสมอๆนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
อาจารย์ช่วงวันที่ อาจารย์ไปพิจิตร
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง นี่เป็นงานอะไรอะคะอาจารย์
เป็นงานประกวดพระของคุณใจนะครับใจสะพานหินนะ
อ่า
ประธานชมรมพระเครื่องจังหวัดพิจิตรนะครับ
ค่ะ นะคะ
อย่างพี่ใจกับผมก็มีความสนิทสนมกันมากนะครับรู้จักกันมาหลายปีแล้วไปร่วมงานทุกปีนะครับ
ค่ะ อืม แล้วก็
พี่ใจเนี่ยก็
ค่ะ
เป็นเบอร์ต้นๆนะครับในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ
อืม
แล้วก็หลวงพ่อพวกหลวงพ่อพงหลวงพ่อเพชรอย่างเงี้ยเครื่องลงเครื่องรางอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
พี่ใจเขาค่อนข้างเล่นพระที่จะหลากหลายนะ
ค่ะ นะคะก็
ครับ
อ่ะ มีคำถามต่อจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะ เหรียญไข่หลังพัดยศหลวงปู่โต๊ะเนื้อเงินค่ะอาจารย์
เนื้อเงินเนื้อเงินแสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาทเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาเล่นหากันค่อนข้างเยอะใช่ไหมอาจารย์ หลวงปู่โต๊ะนี่ไม่แผ่วเลยใช่ปะ
ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับขายได้เรื่อยๆหลวงปู่โต๊ะนะ
อ่า ขายได้เรื่อยๆนะอาจารย์ขอถามต่อแล้วกันค่ะ
ใช่ ครับ
วันที่ สิบเจ็ด ไปร้อยเอ็ดนี่งานอะไรคะ
งานงานกฐินวัดท่าตะแบงนะครับ
อืม วัดท่าสะแบงอาจารย์ไปบ่อยมาก
อ่า ใช่ครับผมทำไงได้เราลูกศิษย์สายตรง เราศิษย์วังน้ำเย็นศิษย์ท่าสะแบงนะครับ
อา ล ลูกศิษย์สายตรงนะคะ
นะ
เหรียญรุ่นแรกเจ้าพ่อเสือเนื้อเงิน
ครับ
สองสี่เก้าสาม ค่ะ
เนื้อเงินเก้าสามเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่หมื่นต้นๆนะครับหมื่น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 เศษๆเนี่ยหมื่นสองหมื่นเนี่ยแต่แต่ก็ขายยากนะ
เหรียญเจ้าพ่อเสือเหรอคะ?
ใช่ใช่ครับเป็นพระเอ่อเป็นเทพเจ้าอีกรูปหนึ่งนะครับแต่ว่าผมว่าไปฮ่องกงน่าจะขายง่ายกว่าเจ้าพ่อเสือแต่ก็แล้วแต่บางคนเขาก็ชอบนะครับบางคนเขาก็ชอบบูชาเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับเรื่องการพนันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็มีอุปเทศของเขา
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
รุ่นไหนนิยมสุดนะอาจารย์?
รุ่นแรกนี่แหละครับรุ่นหลังๆก็ราคาถ้าเป็นทองคำก็ราคาทองแต่รุ่นแรกในราคาค่อนข้างกระโดดถ้าเป็นทองคำก็อยู่ประมาณแสนสองแสนรุ่นแรกนะอ่า
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ก็ยัง
ครับ
ก็ยังโดดอยู่ไม่ตกเลย
ใช่ครับก็ก็โดดแต่ว่าขายยากนะ
นะ
นะต้องขายให้ถูกคนนะครับต้องต้องให้คนหาจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ นะคะอะ
จะจะไม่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 เป็นพระที่แบบยอดนิยมเข้าใจไหม
อืม
อ่าก็คือแบบไม่ได้ซื้อง่ายขายคล่อง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้จริง ๆเราเขานิยมกันพระอะไรบ้างอาจารย์?
นะครับ ก็มีพวกกูดโต๊ะอย่างเงี้ยมีพวกกลวยพวกโครงวัดบางสับปะรดอย่างเงี้ยนะครับอย่างพวกโครงวัดบางสับปะรดเนี่ยราคาช่วงหลังขยับดีหน่อยเพราะว่าหมอปู้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
หมอปู้จันทบุรีเนี่ยเขาพยุงราคาไว้นะครับเขาซื้อถ้าเป็นพระสวยๆเนี่ยเขาไม่เกี่ยงราคานะ
อืม
ไม่ได้สนใจเรื่องตัวเลขขอให้ค่าถูกใจเป็นใช้ได้
อืม ค่ะ
ขอให้สวยขอให้แชมป์นะครับมาหาหมอปู้ได้หมอปู้จันทบุรีอันนี้ก็เป็นน้องชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับเพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการแต่ว่า
ค่ะ
น่ารัก ซื้อดีนะครับ
อืม นะ ตอนนี้
ซื้อดีอัธยาศัยดีด้วย
อ่า เดินทางไปกับอาจารย์ไป ไปฝึกฝนไหม ไปฝึกฝนหาประสบการณ์
อะไร ครับ
นะ <chuckles> สมเด็จชินบัญชร เนื้อผงพราย หลวงปู่ทิมค่ะ
สมเด็จชินบัญชรสมเด็จชินบัญชร เนื้อผงพาย เอ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าเป็นสมเด็จเนี่ย ปกติผงพายเนี่ยก็จะมีขุนแผน มีรูปเหมือนมีนางสมเด็จไม่ผมไม่แน่ใจนะยังไงติดค้างไว้ก่อนเดี๋ยวหาข้อมูลให้นะครับ
อืม อ่า ติดค้างไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงแล้วกลัวอาจารย์ลืมก็นะ ส่ง ไลน์ ไปเตือนอาจารย์ด้วย
อ่าครับ
<chuckles> ส่งไลน์ไปเตือนอาจารย์ด้วย แล้วอาจารย์ช่วยอ่านด้วย <chuckles>
<laughs> มีมีส่งมา อาร์ ยู เอ็น หกเก้าหกเก้า น้องผมนั่งอ่านทุกวัน
อา นะ
เพราะว่าช่วงนี้ยก iPad ให้เข้าไป เขาก็อ่านอ่านอยู่ทุกวันไม่มีตกค้างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมห่วงเชื่อม คอขีด
พอขีดสวยๆก็แปดหมื่น
แปดหมื่น
ใช่ครับ
แปดหมื่น นี่คือสภาพร้อยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับสภาพก็คือต้องแดงๆเลย
อืม อ่ะ
นะถ้าถ้าถ้าหย่อนลงไปก็ลดลงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อ่ะ มีคำถามจากเพจนะคะ ของพี่โบ๊ทถามมาอีกค่ะ บอกว่าอาจารย์ครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นสอง สวยๆเลยเนี่ย ราคาประมาณสักเท่าไหร่คะ
เนื้ออะไรครับรุ่นสองรุ่นสองรุ่นสองหลวงพ่อหยีสร้างโรงเรียน
เนื้ออะไรเนื้ออะไร อ่ะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวพี่โบ๊ทพิมพ์มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเป็นเนื้ออะไร
ครับ
เดี๋ยวจะได้อ่านให้อาจารย์ตอบให้นะคะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารุ่นแรกเลย
ครับ อืมรุ่นแรกหลักล้านนะครับ
อืม รุ่นแรกหลักล้านเลยเหรออาจารย์
หายากมาก ใช่หลักล้านครับเพราะจานนี่มีมีหลักล้านเยอะนะ
จริงๆแล้วหลวงพ่อจาดรุ่นที่พี่เขาถามจาก เอส เอ็ม เอส เนี่ยเป็นเนื้ออะไรนะอาจารย์
อ่ารุ่นแรกจะเป็นทองแดงครับ
อ่ะ เป็นเนื้อทองแดง
ใช่เพราะจาดเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าไม่มีพระหลักพัน
อืม ค่ะ
ไม่มีหลักพันนะครับสตาร์ทกันที่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นขึ้น
อ่า
ทุกอย่างทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อยงเสื้อยันนะครับสตาร์ทที่หมื่นขึ้นหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ เอสเอ็ม
อ่า
เอส ต่อเลยค่ะ หลวงพ่อคูณ ช่วงนี้กระแสเป็นยังไงบ้างอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อย
หลวงพ่อคูณช่วงนี้น่าจะขึ้นอยู่สองสองสองซีรีส์นะครับขึ้นหนึ่งเจ็ดนิดนึงแล้วก็หนึ่งเก้านะครับซีรีส์อื่นยังเงียบๆอยู่นะครับอืม
อืม ค่ะ อ่ะ พี่โบ๊ทบอกมามาคะ
ครับ
บอกว่าเป็นเนื้อทองแดงค่ะอาจารย์ เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบอะค่ะ
อืม
เนื้อทองแดง
สวยๆก็แสนบวกลบนะครับ
แสนบวกลบ
ครับ
อ่า เนื้อทองแดงจริงๆแล้วมี มีเนื้ออื่นอีกด้วยราคาก็ลดหลั่นกันออกไป
มีครับมี
แต่จริงๆแล้ว
ใช่
เนื้อทองแดงนี่คือราคาก็ยังไม่ได้ถึงขั้นสุดไหมคะ
ยังครับยังอ่าต้องต้องต้องพวกนี้ต้องไปแพ้เนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทอง
อืม ค่ะ อ่า
ครับ
หลวง หลวงพ่อคูณที่ถามเนี่ยนะคะ ช่วงนี้กระแสเป็นยังไง กระแสเป็นยังไงก็คือถ้าเกิดว่าให้จำ จำความที่อาจารย์เคยอธิบายให้ฟังได้ รุ่นแรกยังไงก็ต้องแพงอยู่ดี แล้วถ้าเกิดพ้นจากรุ่นแรกไปแล้วเนี่ย รุ่นต่อไปเป็นรุ่นไหนคะอาจารย์ที่พอจะต่อกรได้บ้าง
มันมันมันแล้วแต่อย่างนี้พระหลวงพ่อคูณเนี่ยไม่ได้เล่นทุกรุ่น
ค่ะ
พระหลวงพ่อคูณมีมีมีเป็นพันนะครับมีหลายพันรุ่นนะครับ
อืม
อ่าตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ค่ะ
แล้วเลือกเล่นเป็นบางรุ่นเป็นบางปีนะครับจะกระโดดไปกระโดดมานะครับไล่ตั้งแต่หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็จะกระโดดมาเล่นอ่าปีสองสองแปดอ่าแล้วก็สามศูนย์
อืม
แล้วก็โดดมาสามห้าเลย
โอ้โห ทำไมกระโดดห่างขนาดนั้นน่ะอาจารย์
อย่างเงี้ยอืม สามห้าสามหกอย่างเงี้ยมันแล้วแต่พิธีนะครับแล้วแต่จำนวนด้วย
อื
นะ
ม งั้นตั้งแต่ช่วง สามศูนย์ ไปถึง สามห้า นี่คือจำนวนอาจจะเยอะก็ได้ใช่ไหม
เป็นบางรุ่น
อ๋อ เป็นบางรุ่น แต่ที่แต่ที่ควรเก็บมากๆเลยคือรุ่นแรก
ครับ ใช่ครับรุ่นแรกถ้ามีกำลังนะ
อืม ค่ะ
มีกำลังแนะนำให้เก็บรุ่นแรก
อ่ะ คุณพี่โบ๊ทบอกอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ตอบคำถามเกี่ยวกับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ
ครับ
อ่ะ ตอนนี้ส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะอ่านให้อาจารย์ฟัง แล้วอาจารย์ก็จะได้ช่วยตอบนะคะ
ครับยังไงยังไงลองส่งรูปมาดูนะพ่อหยีเนี่ยผมว่าถ้าถ้าสวยผมอยากได้นะ
อาจารย์ฟั่น ค่ะ อ่ะ คำถามจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะอาจารย์ อาจารย์ฟั่น เนื้อทองคำหรือเปล่า น่าจะถามนะ เนื้อทองคำหรือเปล่าครับอาจารย์
อืม อาจารย์ฟั่นเนื้อทองคำหรือเปล่า เขาถามนี่เขาส่งรูปมาหรือว่ายังไงครับรุ่นไหน
ส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะอาจารย์
อาจารย์ฟั่นถ้าเป็นทองคำเนี่ยน่าจะมีตั้งแต่รุ่นเอ่อ รุ่นแปดนะครับ
รุ่น รุ่นไหนนะคะ
แปด แปดทองคำรุ่นแรกนะครับ
อ๋อ
ยังงงไหมสับสนไหมอย่าสับสนนะครับเหรียญทองคำของอาจารย์ฟั่นเนี่ย เขาบอกว่าถ้าถ้าเล่นจะเป็นรุ่นแรกที่ระบุไว้ในตัวเหรียญนะเป็นรุ่นที่แปดนะครับแต่จริงๆแล้ว
อ่า ค่ะ
เหรียญทองคำเนี่ยมีตั้งแต่รุ่นแรกเป็นต้นมานะครับ
อ๋อ
นะรุ่นแรกก็จะประกอบไปด้วยทองแดงอัลปาก้านะครับแล้วก็ทองคำไม่มีเงินนะครับ
ค่ะ อืม เอ๊ะ ทำไมไม่มีเงินนะอาจารย์ พอจะพอจะ
ไม่มีไม่มีครับเพราะว่าตอนนั้นไม่ไม่ไม่ได้สร้างจริงๆแล้วเขาสร้างมาแค่ถ้าเป็นรุ่นแรกเขาเขาระบุไว้จำนวนไว้ในตัวเหรียญว่าสองร้อยสิบสี่
สันนิษฐานได้ไหม อื
อ่านั่นก็คือนำปีกเครื่องบินมานะครับตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับผลิตได้แค่นั้นแต่ที่มีเนื้อทองแดงกับเนื้อทองคำเนี่ยทองคำเนี่ยหนึ่งผู้สร้าง
ม อืม
นะครับหนึ่งผู้สร้างสองโรงงานแล้วก็พักพวกกันอย่างเงี้ย ตีออกมาประมาณห้าเหรียญ
อืม
อ่าประมาณห้าเหรียญนะครับแล้วก็กระจัดกระจายไปนะแล้วก็ ทองทองแดงเนี่ย ทองแดงนะครับทองแดงจะมีเฉพาะ ตัวอย่างนะครับตีเป็นตัวอย่างสมัยนั้นเนี่ยรู้สึกว่าโรงงานจังหวะนั้นตะกั่วหมดพอดีเลยแล้วไม่ได้ตีตะกั่ว
อ๋อเหรอคะ
นะก็เลยเอาทองแดงเนี่ยเอาทองแดงมาเป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะอ่ะมี
ก็เลยทำให้ทองแดงเนี่ยมีน้อย
ค่ะ
กลายเป็นว่าทองแดงแพงกว่าปากกา
อ่า ค่ะ อ่า เหรียญท่านเจ้ามาวัดจักรวรรดิสองสี่เจ็ดสองค่ะ
เจ้ามาเจ้ามาก็ไม่ไม่เอ่อก็อยู่ประมาณแสนแสนเศษครับ
อืม นะคะ อ่า มีคำถามจาก S อ่า จากเพจนะคะ พระสมเด็จหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองเล่นหากันหรือเปล่า ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
หลวงพ่ออะไรนะ
อ่า สมเด็จหลวงพ่อคูณ พระสมเด็จหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองค่ะ
อ๋อไม่ค่อยแพงครับไม่ค่อยแพงอยู่สี่ห้าพันนะครับ
อ่า จตุคามรุ่นแรกราคาเท่าไหร่คะ
จตุคามรุ่นแรกแพงนะครับแพงมากๆช่วงนี้ ถ้าถ้าเป็นพวกเนื้อเงินก็หลายๆแสนนะครับ
ค่ะ มีเนื้อทองป่ะอาจารย์ถามเป็นความรู้
นะ ต้องแอนน้ำพังประการประธานโทษถ้าเป็นจตุคามนะก็อยู่ประมาณสามสี่แสนรุ่นแรกนะครับแล้วแต่ความสวย
อ่า สามสี่แสน ค่ะ แล้วก
คุณ
็ ค่ะ มีคำถามจากพี่ชิดนะคะ บอกว่าราคาปิดตาหลวงพ่อทับ วัดอนงเมฆพัฒน์ตอนนี้เนี่ยเล่นหาเท่าไหร่
เมฆพัดเนี่ยวัดอนงส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นจะเล่นเป็นเมฆสิทธิ์มากกว่าเมฆสิทธิ์หลักแสนถึงหลักล้านนะครับ แล้วแต่พิมพ์
อืม แล้วแต่พิมพ์ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออาจวัดเสน่หา
ใช่
นครปฐมค่ะ
เพราะ ก็ยังเงียบๆนะครับยังเงียบๆไม่ค่อยยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยเคยได้ยินเหมือนกันนะอาจารย์
อ่าใช่ครับ
อ่า จริงๆ
คนรู้จักค่อนข้างน้อยนะครับ
อ่า พระจะแพงได้ หรือราคาค่อนข้างสูงได้ก็ต้องเป็นที่รู้จักแล้วก็นิยม
อืม ใช่ครับ
มากๆเหมือนกัน แบบนั้นนะอาจารย์ อ่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าถามเรื่องของพระที่นิยมในการเก็บนะอาจารย์
ครับ
อ่า เดี๋ยวคำถามสมเด็จเผ่า
อืม
วัดอินนะ ใช่ไหมอิน
อ่ะครับอยู่หลักพันนะครับพันกลางๆพัน
สองสี่เก้าห้า พันกลางๆเหรอคะ
อ่าพันกลางๆนะครับ
อืม นะ อ่ะ เหลือเวลาอยู่อีกไม่มากแล้วนะคะ ประมาณ สาม นาที ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรจะส่ง เอส เอ็ม เอส ก็ได้สะดวกแบบนั้นนะคะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ครับ
นะคะ หรือว่าส่งมาได้ในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะ ออยก็จะอ่านให้อาจารย์ตอนนี้
ครับ
อาจารย์ยังคงอยู่ในสายอยู่นะคะ ที่จะมาตอบคำถามให้กับทุกท่านได้
ครับ
เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่แพ้ว วัดรังหมันค่ะอาจารย์
ผมว่าน่าจะอยู่สามหมื่นบวกลบนะสามสี่หมื่นได้นะแล้วแต่ความสวย เป็นเหรียญรูปไข่นั่งพับเพียบนะครับมา
สามสี่หมื่น อืม ค่ะ อภิชิตถามบอกว่าราคา อ๋อ อันนี้ถามไปแล้ว <laughs> สงสัยจะหลอนนิดนึงนะ อ่ะ อาจารย์ตอนนี้นะ เดี๋ยวงานเขาจะเลิกกี่โมงคะ หรือว่ามีการละเล่นกิจกรรมอะไรหรือเปล่า
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังเตรียมตัวเดินทางจะกลับแล้วนะครับ
อ่า นะคะ เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะคะ เอาเหลือเวลาอีกสองนาทีนะคะ
ครับ
อ่า ช่วงนี้พระ อ่า พระน่าเก็บมีอะไรบ้างครับ
พระหน้าเก็บช่วงนี้เหรอครับ
ค่ะ
จริงๆเก็บได้ทุกชนิดนะแต่ว่า ต้องดูกระแสเด็กวัยรุ่นช่วงนี้เขาเล่นอะไร <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหลวงพ่อกวยอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อกวยปู่โต๊ะแล้วก็หลวงปู่ดูวัดสแกอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วพระที่ราคาลงๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะอย่างหลวงพ่อสุดเอยหลวงปู่หลิวเอยหลายเกจินะครับหลายเกจิ ที่อยากแนะนำให้หลวงพ่อคงหลวงพ่อปูนอย่างเงี้ยอืม
คือราคา ราคาลง อ่า คือราคาลงซื้อไปก่อน เหมือนหุ้นป่ะอาจารย์ ช้อนไปก่อน แล้วก็ไปเก็งกำไรเอา
ใช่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 ถูกต้องถูกต้องครับเพราะยังไงก็ถือว่าเป็นพระที่เขาเล่นกันไปแล้ว นะครับ
อ่า ค่ะ ก็ประเมินเอาใช่ไหมอาจารย์ว่าเออ
อ่าเก่งเงา
อีก ระยะหนึ่ง
ให้เลือกเก่งเงาบอกว่าเอ๊ะ
อ่า
ต่อไปอะไรมันจะวนมาวะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สักเท่าไหร่
ไม่
สักเมื่อไหร่เนาะว่าจะราคาปรับตัวสูงขึ้น
ใช่
ดีดตัวขึ้นไปอะไรแบบนี้
ใช่ บางคนก็ไปลงทุนกับพ่อทวดก็มีนะครับเพราะว่าช่วงนี้พ่อทวดก็ รวบเลยนะครับแต่ผมว่าเป็นท่านท่านเป็นเป็นพระที่น่าลงทุนน่าจับตามองนะเพราะบางอย่างเดี๋ยวนี้จับต้องได้แต่เวลาหลวงพ่อทวดถ้าแพงขึ้นมาเนี่ยแตะไม่ได้นะ
อา ค่ะ ค่ะ อ๋อ ไม่ไหวเลยใช่ไหม <chuckles> อา
แตะไม่ได้เลยนะครับ
อาจารย์ขาจะหมดเวลาแล้วนะคะ
อย่าง
เหลือ อ่า ขอคำถามของพี่จำลองสักนิดหนึ่ง
อืม
พี่จำลองถามมาว่าหลวงพ่อรุ้งลงยามีไหมคะ
ลุง
อ่ะ พ่อรุ่งใช่ไหมในนี้เขียนว่ารุ้งอ่ะ
ลุงหรือลุง หลวงพ่อลุง
ในนี้พิมพ์มาว่ารุ้ง
ลุงลุงลุงถ้าเป็นพ่อลุงมีแต่ถ้าหลวงพ่อลุงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าวัดไหน
รุ่งมั้งอาจารย์ก็เคยได้ยินแต่หลวงพ่อรุ้ง อ่ะ หลวงพ่อรุ่งเหรอคะ
นะถ้าถ้าเป็นหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบืออย่างเงี้ยมีนะครับมีตั้งแต่รุ่นแรกเลย
อ่า
แล้วก็ย้อนพศมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังยึดรูปแบบเหรียญลงยาอยู่นะครับเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ เอาละนะคะ
ครับ
อาจารย์เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีอาจารย์นะคะ
ครับผม
หมดเวลาแล้วค่ะ
ครับครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
อ่าสวัสดีอาจารย์ค่ะ นะคะ อ่ะ คุณผู้ชมคะ รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิประจำสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า ที่จะถึงนี้อาจารย์รานมรดกไทยนะคะ มีเรื่องราวของพระอะไร เดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันออยณัฐิชากรกัลมนันท์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ